สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 9 เดือนพฤษภาคม 2558 ลูกค้า 59 เนาะปี59 นะครับ วันที่ 9 นะครับ พฤษภาคม 2559 ลูกค้ามาติดกับขโมยสกูปปี้ไอนิวนะครับสกูปปี้ไอนิวไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้นะครับ กล่องกันขโมยเราแปะตรงนี้นะครับลำโพงยึดน็อตตรงนี้นะ เดี๋ยวกดล็อกให้ดูนะครับ กดล็อก2ครั้ง ใครโดนรถนะครับ รถไม่รบกวนชาวบ้านเนาะ อยู่ๆมีคนมาแทงรูกุญแจ สมมุตินี่กุญแจผีนะครับ แทงเข้าไป ปึ๊บ ร้องสตาร์ทไม่ติด ดับไม่หยุดเมื่อกดปลดล็อก ถ้าสมมุติลืมล็อกรถ สมมุติเราลืมล็อกรถนะครับ แล้วมีโจรมาสตาร์ทรถเราไปพอดี เราเห็นพอดีมีคนมาขโมยรถ กดคลายล็อก รถดับเลย ก็วันนี้มาติดคันเนาะ Facebook นะครับ กันขโมยรถหรือเว็บไซต์นะครับ กันขโมยรถ .com นะ พิมพ์ภาษาไทยไปเลยหรือว่า gm2u.com นะ โอเคครับ ราคา 1,300 ครับ ร้านมี 3 สาขา มีห้วยขวาง สมุทรปราการ แล้วก็เชียงใหม่นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ